ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน หลังจากที่ ผมลงตัวเลขไปให้แล้วนะครับ ลงตัวเลขไปให้เนาะเป็นเลขบนนะ81 82 89หมายเลข3ตัวก็ที่อยู่ประมาณนี้นะครับ282 382 782หรือว่า781 381นะ หรือว่าพวกนี้นะ789 989ยังก็ว่าไปนะ ตัวเลขลงไปให้แล้วที่นี่ว่า <coughs> ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากเห็นสูตรเนาะว่ามันมาจังใดเป็นตาไว้ใจได้บ่หรือจังใดนะครับก็เลยสิเอามาให้เบิ่งนะสูตร ซึ่งสูตรผมได้ลงใส่สมุด ผมไว้นะแต่ว่าผมบางที่ผม ก็เคยบอกสูตรไปแล้วแหละว่าแต่พี่น้องที่เขามาใหม่นะครับ สูตรผมลงใส่เหลี่ยมใหญ่ผมไว้นะครับ ลงใส่เหลี่ยมใหญ่ผมไว้ มันจะมี นี่เห็นบ่012 890 345อิหยังก็ว่ากันไปนะ ทีนี้ผมจะมาเฮ็ดให้เบิ่งว่ามัน <coughs> มาแบบใดนะครับเพราะว่า ผมบ่ได้ปักหลักก็จริงแต่ส่วนมากผมว่าจะให้มันเป็น10กับหน่วยน่ะนะ แล้วมันก็หลายสูตรพอสมควรเพื่อที่เอามาชนกันนะครับ อย่างงวดแรกนะได้2กับ3มันเป็นเลข2ตัวเด้ได้2กับ3ออกที่725นะ0กับ1ออกที่261เขาหลักหน่วย0หลักหน่วย7หลัก10 3ก็มาหลัก10 1มาหลักร้อยกับหลักหน่วย2กับ3มาหลักร้อยกับหลักหน่วย0ไปที่หลักร้อยมันหลุดจาก10มันก็ไปหลักร้อยนะผมก็เลย วันนี้ผมก็เลยจับเลข3ตัวให้นะครับ6กับ7 10กับร้อย100กับ10 10กับร้อยละ นี่งวดนี้ผมจำได้อยู่ผมเอาลงให้พี่น้องเบิ่ง พอลงปุ๊บผิดปั๊บ พี่น้องคอมเมนต์ผมอยู่เด้งวดนี้ก็ได้ นะหลังจากผิดปุ๊บ มันเข้าต่อแต่ผมก็ยังใส่อยู่แต่พี่น้องอาจจะรู้บ่รู้นะ2กับ3ก็เข้าที่10กับหน่วยของมัน8เข้าที่หลักหน่วย9เข้าที่หลัก10 3มาหลักร้อย งวดว่าหัน7มาหลักหน่วยนะครับ งวดนี้ได้0กับ1ตัวไหนสิมา ได้0กับ1นะครับ บ่ฮู้ว่าตัวใดสิมาคือกัน 0 กับ 1ก็คือสูตรนี้ นี่ ได้0 กับ 1นะครับวันนี้พีทเห็นบ่ได้0 กับ 1วันมหันก็ได้7ออก597เนาะ ออก597วันนี้ได้0 กับ 1นั่นแหละที่ไปที่มาของมันมันที่มา10มาหน่วยแต่บางงวดมันก็หนีไปร้อยเนาะ หนีไปหลักร้อย เห็นบ่ ถ้ามันหนีไปหลักร้อยแล้วมันสิมาหลักหน่วยนะครับ ร้อย เขาทั้งร้อยทั้งหน่วยอันนี้ก็ไปร้อยกับหน่วย เขาร้อยกับมา10กับนี่นะมันสิประมาณนี้นะครับตัวเลขที่ไปที่มาของมัน วันนี้ได้0 กับ 1มันสิไป10หรือร้อย นี่สูตรของมันนะ หลักร้อยครั้งที่1 <coughs> ร้อยครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่1ได้เท่าไหร่ให้บวก8นะ อันนี้คือหลักร้อยครั้งที่1นะ หลักร้อยครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่1 6 บวก 6เป็น12 12ให้บวก8คงที่ นะ12บวก8แล้วกับ20ได้0กับ1นะมันจะได้เป็นเลข2หลักนะครับ อันนี้มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งบาทนี้ อันนี้ก็1เข้าที่หลัก10 2หลัก10 6หลัก10เข้า7มันไปหลักร้อย7หลักหน่วย9ไปหลักร้อย7มันเป็นเด่นบนนะ มีผิดงวดหนึ่งเด้ หลังจากที่ผิดก็ไปเข้าที่หลัก10 1หลัก10 8หลัก10 8หลักหน่วยเนาะ แล้วก็2กับ3เข้าที่ร้อยกับ10 8 8 9 9ได้8กับ0ออก08งวดเมื่อหันได้5ออก579งวดนี้บ่น่าไปหลักร้อยนะ ไอ้ชุดนี้ น่าจะอยู่หลัก10กับหลักหน่วยนะครับ890นี่เพราะว่ามันไปหลักร้อยแล้วมันต้องมากลับมานะ ปกติมันสิบ่มาหลักร้อยซ้ำนะครับเห็นบ่ สังเกตเบิ่งถ้าไปหลักร้อยแล้วก็มาหลักหน่วย หลักร้อยก็ต้องมาหลัก10นะ หลักร้อยก็ต้องมาอีกหลักหน่วยนะ งวดบ่หันมันไปหลักร้อยแล้วงวดนี้น่าจะบ่10กับหน่วยนะครับ890นี่ อันนี้คือสูตรมันนะครับหลัก10ครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2นะหลัก10ครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2ได้4บวก5เท่ากับ9 9ให้เพิ่ม1ลด1นะโมเมนต์ว่าได้9แล้วก็890ไปเลยได้901ไปเลยนะ ได้9นะครับให้เพิ่ม1ลด1นะครับ หลัก10ครั้งที่1กับหลักหน่วยครั้งที่2 10ครั้งที่1ก็คือ4หน่วยครั้งที่2ก็คือ9นะ4บวก5เท่ากับ9 9ก็เพิ่ม1ลด1นะครับมันจะได้890นะ สูตรมันก็นี่แหละ ซึ่งมันก็คือ สูตรนี้ นะครับ สูตรนี้ เห็นบ่ ได้8กับ0ออก308นะครับงวดนั้นงวดนี้ได้5มันไปหลักร้อยก็คือสูตรนี้ สูตรเมื่อกี้นี่แหละ ผมลงใส่สมุดใหญ่ผมแต่ว่าผมเอาสูตรมาให้เบิ่งที่หลังว่ามัน ควรสิก่อกลุ่ม890ไว้กับ1สูตรว่างั้นนะครับ บัดนี้อันต่อไป นะให้จาก3สูตรแล้วก็ที่อธิบายอีกที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้บ่ได้ยากให้ดูแค่หลักพันนะ ง่ายๆสูตรนี้ให้ดูแค่หลักพัน หลักพันได้เท่าไหร่แล้วก็เพิ่ม1ลด1นะครับ ไม่ต้องไปบวกนะ ให้ดูหลักพันแล้วก็เพิ่ม1ลด1ไปเลย นี่ ตัวนี้ หลักพันคือเลข2นะเท่ากับเพิ่มไปก็เป็น3ลดก็เป็น1นะ861เข้าที่หลัก10เข้าที่หลักหน่วย หลัก10หลักหน่วยนะ5กับ7หลักพันคือ6เพิ่ม1ลด1ได้5กับ7เข้าที่10กับหน่วย งวดนี้3 5 10กับหน่วย งวดนี้1 100กับหน่วย7หลัก10 7หลักหน่วย6หลัก10 2มันไปหลักร้อย แล้วงวดนี้ผิดเด้ผมเขียนผิดงวดหนึ่งนะ ผมเขียนผิดงวดหนึ่งแต่ว่าไอ้ มันออก อะไรอ่ะ528แล้วมันมาออก235นะออก235หลัก7มันก็คือเลขหลักพันคือเลข7นะมันออก235งวดนี้ผิด ผมเลยขันไว้เดี๋ยวก็พี่น้องไปย้อนเบิ่งอ้าวจานผิดงวดนึงคือบ่เฮ็ดให้เบิ่งพัดสิว่า ผมนะเขียนอันนี้ผิดผมก็เลยขี้คร้านเอาไอ้แนวลบมาลบนะแต่ว่าผมบอกว่างวดผิดงวดหนึ่งเด้องวดนี้เด้อออก2 3 5นะ เพราะว่าหลักพันมันเป็นเลข7ผมเขียนอันนี้ไปแล้วผมก็เลยไอ้บ่ได้ลบนะ หลังจากออก2 3 5มันก็กลับมาเข้านะครับ มันบ่ได้บวกยากไหม ใช้หลักพันเฉยๆนะครับหลักพัน แล้วมันส่วนมากนะตัวนี้มันสิมา10กับหน่วยนะครับ นะเอาเมื่อกี้งวดนี้ไปหลักร้อยแล้วนี่ งวดที่ผ่านมาหันไปหลักร้อยนะครับงวดนี้แน่นอนว่ามันต้องมา10กับหน่วยละ7 8 9นี่ สังเกตได้นะหลักพันนี่มันสิมาแก่ ส่วนมากนะครับเป็น10กับหน่วย10กับหน่วย ไปหลักร้อยมั่งก็มีหน่วยติดนะครับ10หน่วย10หน่วย แล้วก็ไปหลักร้อยแล้วก็ลดไปแล้วก็มา ร้อยกับหน่วย10หน่วย10หน่วย ร้อยหรือว่ามันสิลดอีกบ่7 8 9นี่ นะมันเป็นสูตร10หน่วยนะครับอันนี้ได้7 8 9อันนี้ก็ได้8 9 0เขาก็มาจับกับ เลขหนึ่งแล้วก็จะมีอีก2 3สูตร6สูตรพุ่นเด้มีหลายสูตรอยู่นะครับ ที่ว่าได้0 1 2ก็มีเด้ นี่นะสูตรนี้ผมยังไม่ได้ให้เบิ้งนะครับได้0 1 2นี่ แต่8 9 0นี่ก็ส้นกัน2สูตรผมให้เบิ้งแล้วสูตรหนึ่งนะ8 9 0 5 6 7 2สูตรนี่หลุดเดี๋ยวก็จะเฮ็ดให้เบิ้งอยู่มันบ่กล้าหลุดซ้ำดอกนะครับ คือที่ไปที่มานะแต่ว่าตัวเลขผมให้แล้วล่ะ แล้วก็สูตร1 0 1 2เนี่ยให้เบิ้งแล้วแล้วอีกสูตรหนึ่งกับ1กับ2แล้ว5 6 7แล้วพี่น้องยังตัดสินใจเอาเองนะครับ เพราะว่าตัวเลขผมลงให้แล้ว เนี่ยตัวเลขไอ้เป็นเลข3ตัวนะผมลงให้เป็นแบบนี้นะครับ อาจจะเป็น781ก็ได้เป็นเลขเลี่ยงมานะ781 381นะ หรือว่า981เพราะว่าผมให้81 82 89นะครับ เดี๋ยวจึงว่ากันนะ คือเอาตัวเลขมาให้เบิ่ง แล้วก็เลขชุดนี้นะครับ ให้ติดเลขชุดซื้อจังไดก็ได้ให้เลขชุดนี่2 ปี หลุด3งวดนะครับบ่มาบนกับล่างหรือมาทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขพวกนี้แคปหน้าจอไว้แล้วก็ พี่น้องไปซื้อใบตรวจมาไล่เบิ้งนะครับ เนี่ยไปซื้อใบตรวจแบบนี้ก็มาไล่เบิ้ง เนี่ย งวดนี้ที่ถูก68บนนะ5992นี่ถูกบนล่างแน่นอนนะ 59 92ผมได้ขีดไว้แล้วล่ะ ของปีนี้นะ แล้วก็57 97ก็ออกไปแล้วนะ57 97 92 59งวดก่อนนั้น08ก็ออกไปแล้วก่อนน่ะก่อนหน้านั้นนะวันนี้ปีนี้มันออกตรงนี้งวดต่อไปผมจะได้ เอาสีเขียวมาลงเมืองใดนี่ สีเขียว มาลงภายในนี่แหละผมว่า70 71 72 73บ่น่าเกินนี้ นี่ละ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 4 6 24ชุดนะครับ บนล่างนี่24มันออกไปแล้ว2ชุดก็เหลือ22แค่นั้นเองนะ เนี่ยให้ซื้อเกาะกลุ่มพวกนี้ไว้นะครับ จากนี้มานี่73 72 71มานี่92 39 29 19 09มานี่หรือว่าผู้ใดบ่มัก0ก็ตัดออกได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะ ได้เอาสีเขียวมาลงแถวนี้อยู่นี่ จากนี้มันนี่ปิดไว้ก่อนให้เห็นซ้ำนี่ก็พอ <laughs> ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาแค่ไอ้เกณฑ์เล็กๆน้อยๆมาฝากเนาะเพราะว่าตัวเลขก็ลงให้แล้วเราที่นี่ว่าพี่น้องมัน เป็นจะซื้อน้ำมันอยู่บ่เลขคือมาทรงนี้เพิ่นว่าครับก็นั่นแหละที่ไปที่มาของมันแต่ว่าผมจับเลขให้แล้วล่ะ แล้วก็เลข2ตัว เลข2ตัวนี่ก็ ลงให้ไปแล้วฟันธงไปแล้ว นะครับ เลขออกมาผมก็เฮ็ดให้โลดดอกไอ้เลข2ตัวนั่นก็ได้ นี่ อ่ะอันนี้เป็น2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่าง ผมว่าผมให้เม็ดเดียวผมว่าให้93 39ใกล้พวกนี้ก็กันไว้นะครับ เพราะว่าตัดจากดับแล้วมันจะเหลือเลขพวกนี้อยู่ อันนี้เป็นเลขล่างที่ผมเฮ็ดให้แต่แรกมันก็นั่นละยังว่าแหละ ใส่3ตัวนี้บวกกันนะใส่3ตัวบวกกัน อีกสูตรหนึ่งก็หลัก10ครั้งที่2นี่นับเอาเลย ได้8ก็8 9 0ไปเลยนะเพราะฉะนั้นเด่นที่8 9 0 0นี่ผมตัดทิมไปแล้วนะครับเหลือ8 1 9 1 8 2 9 2 8 3 9 3แค่นั้นเลขนะครับ เลขล่างนะ อันนี้ก็เป็นละที่ว่าผมมากัดสรุปให้แล้วล่ะนะ เลขที่อยู่ภายในนี่ล่ะ แต่ ที่เด็ดก็คือ39บ่รู้ว่ามันสิเด็ดขนาดใดนะครับ ก็โอเคนะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยว มื้อแลงสิมาลงอีกให้อีกจัก3สูตรนะสำหรับผู้ที่มักสูตรนะครับ มักจดสูตรมัก อันนั้นเราไปคิดไปคำนวณนะครับ สูตรของผมผมบ่ได้ให้บวกยากนะ มันบ่ได้บวกเกิน 2-3 หลักดอก นี่เห็นบ่อันนี้ก็ให้ใช้หลักพันนับเอาเลยเพิ่ม1ลด1นะครับก็ลองไปคิดไปคำนวณเบิ่งนะครับไปเฮ็ดเบิ่ง ก็โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ